สรุปข่าววงการรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจนะครับสำหรับหัวข้อข่าวสามารถรับชมได้ใน description เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ ล่าสุด Volvo ได้เปิดตัว ES90 รถ Fastback ไฟฟ้าสุดพรีเมียมนะครับที่ตลาดประเทศไทย เปิดเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นครับ เปิดราคาที่ 2,990,000 บาทสำหรับรุ่น Ultra Single Motor Extended Range ครับโดย Volvo ES90 คันนี้จะเป็นรถที่รวมนะครับความหรูหราของซีดาน ความอเนกประสงค์จาก SUV และด้านท้ายลาดนะครับแบบ Fastback ทำให้การเก็บของนั้นทำได้ดีมากยิ่งขึ้น คันนี้ Aerodynamic ถือว่าดีเลยนะครับ 0.25 CD เท่านั้น ถือว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Volvo ก็ว่าได้ครับ และก็ประตูของคันนี้ครับจะเป็นรูปแบบ Flush Door ฐานล้อคันนี้จะยาวที่ 3,100 มิลลิเมตรครับ ไฟหน้ายังคงเป็นรูปแบบ Thor Hammer เหมือนเดิมครับ พร้อมกับพิกเซลถึง 20,000 ดวงนะครับ สามารถปรับแยกอิสระได้ไม่แยงตารถที่สวนมาครับ ส่วนด้านท้ายก็จะมีความลาดสไตล์รถคูเป้ครับ แต่เขาจะเรียกว่า Fastback ทำให้สามารถเปิดด้านท้ายได้กว้างและขนของได้มากยิ่งขึ้นครับ คันนี้จะได้แพลตฟอร์ม SPA 2 ของ Volvo นะครับ และคันนี้จะใช้ชิปประมวลผล NVIDIA Drive AGX Orin แบบคู่ที่จะสามารถประมวลผลได้ไวระดับ 500 ล้านล้านคำสั่งต่อวินาทีครับ คันนี้จะใช้ชิป Snapdragon Cockpit Platform และสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่คันนี้นะครับจะได้สถาปัตยกรรมแบตเตอรี่แรงดัน 800 โวลต์มาเลย และวิ่งไกลสูงสุดที่ 755 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะครับและภายในห้องโดยสารก็มีการเก็บเสียงที่เขาบอกว่าเงียบมากนะครับ ที่วัดแล้วด้านหน้าจะได้เพียง 68 เดซิเบล ส่วนด้านหลังเพียง 70 เดซิเบลเท่านั้นครับเรียกได้ว่าซีลห้องโดยสารมาอย่างดี และวัสดุนะครับคันนี้ได้เบาะ Nappa มารองรับเบาะนวดไฟฟ้าถึง 10 จุดนะครับ ส่วนเบาะหลังจะเป็นสไตล์ Business Class นะครับ สามารถปรับเอนได้ถึง 28-33 องศา มาพร้อมกับระบบระบายอากาศหรือว่า ventilation seat ด้วยครับ และคันนี้ก็จะได้ลำโพง Bowers and Wilkins ถึง 25 ตัวเลยนะครับ รองรับ Dolby Atmos และโหมด Abbey Road Studios ด้วยครับ คันนี้จะได้ระบบ LiDAR มา เรดาร์ 5 ตัว กล้อง 7 ตัว Ultrasonic 12 ตัว รองรับระบบกล้องนะครับ 360 องศาแบบ Real Time และรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับ Volvo ES90 สามารถตามไปอ่านในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ แต่ในงานนะครับ Volvo ก็ได้ประกาศด้วยว่าเดี๋ยว EX60 คันใหม่นะครับจะเปิดตัว Seat Belt รูปแบบใหม่อย่าง Multi Adaptive ด้วยยังไงก็ต้องรอชมกันครับสำหรับตลาดประเทศไทยครับ ล่าสุด XPENG X9 นะครับรุ่น EREV ได้เผยสเปคมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะวิ่งไกลรวมนะครับ 1,600 กิโลเมตร และถังน้ำมันนะครับขนาด 60 ลิตร และตัวความจุแบตเตอรี่นะครับ 63 กิโลวัตต์อาวครับทาง XPENG นะครับได้เปิดรายละเอียดเกี่ยวกับรถ MPV ไฟฟ้าขุมพลัง EREV และเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับโดยทาง XPENG นะครับได้ระบุว่าคันนี้จะเป็นรูปแบบ 7 ที่นั่ง และจะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ XPENG นะครับที่เป็น Line Up Super Extended Range รุ่นแรกๆของบริษัทครับซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับ XPENG เคยได้เปิดตัวระบบคุนเผิง Super Electric System ช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2024 นะครับและก็บอกว่าระบบนี้จะสามารถทำให้วิ่งไกลสูงสุดที่ 1,400 กิโลเมตร และวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ที่ 430 กิโลเมตรครับและส่วนข้อมูลของ XPENG X9 รุ่น EREV นะครับได้ปรากฏในเอกสารของกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีน หรือว่า MIIT นะครับช่วงเดือนสิงหาคม ที่เผยให้เห็นเรื่องของมิติตัวถังคันนี้นะครับจะยาว 5,316 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร และสูง 1,785 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวที่ 3,160 มิลลิเมตรครับจะถือว่ายาวกว่ารุ่นนะครับที่เป็นไฟฟ้าล้วนสำหรับ X9 ที่คันนั้นจะมีความยาวที่ 5,293 มิลลิเมตรนั่นเองครับแต่มิติอื่นๆก็จะถือว่าเท่าเดิมเลยครับและนอกจากนี้เองนะครับ XPENG ก็ได้ยื่นจดทะเบียนสำหรับ G7 ที่เป็น SUV ไฟฟ้านะครับแต่ว่าครั้งนี้จะมาพร้อมกับเวอร์ชัน EREV ในช่วงเดือนที่แล้ว รวมถึง G6 และ XPENG P7 Sedan ซึ่งรุ่นเหล่านี้นะครับจะมีเวอร์ชัน EREV ด้วยครับและก็หลายๆคนนะครับก็ได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับ XPENG นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง G6 ที่พลางตัวรวมถึง X9 ด้วย ซึ่งต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นมีสิทธิ์ที่จะเป็นขุมพลัง EREV นะครับซึ่งเตรียมวิ่งทดสอบบ้านเราและคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปีหน้าครับมาในฝั่งของ Zeekr กันบ้างครับ Zeekr 7X รถ SUV ไฟฟ้าเรือธงได้เปิดตัวคันใหม่ที่ประเทศจีนนะครับและเปิดให้จองไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคันนี้จะแรงถึง 784 แรงม้า ได้ระบบการขับขี่ G-Pilot S7 ADAS มา และก็จะได้สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้าถึง 900 โวลต์ครับ Zeekr ได้เปิดให้จองนะครับสำหรับ Zeekr 7X รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว ที่ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของคันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ที่จะเพิ่มพละกำลังในเรื่องของมอเตอร์ที่แรงถึง 784 แรงม้า และวิ่งไกลสูงสุด 802 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน CLTC ครับและสำหรับ Zeekr 7X รุ่นใหม่จะมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ โดยรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่นแบตเตอรี่ความจุ 75 กิโลวัตต์อาว Rear Wheel Drive Max รุ่นที่2นะครับแบตเตอรี่ความจุ 103 กิโลวัตต์อาว Rear Wheel Drive Max ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะวิ่งไกลสูงสุดที่ 802 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และรุ่นท็อปนะครับแบตเตอรี่ความจุ 103 กิโลวัตต์อาวเช่นกัน All Wheel Drive Ultra ที่จะทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 2.98 วินาทีเท่านั้นครับ และทั้งหมดนี้จะใช้แบตเตอรี่ฉี่หลินนะครับของ CATL และรุ่นท็อปจะวิ่งไกลที่ 715 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ โดย Zeekr 7X รุ่นใหม่นี้นะครับจะได้ระบบการช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงอย่าง G-Pilot H7 ของ Geely ที่พัฒนามานะครับเป็นมาตรฐานที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ 31 ตัวรอบคัน และได้ชิปประมวลผลอย่าง NVIDIA Drive Thor U ที่ใช้ความเร็วที่ 700 TOPS ครับ โดยระบบ G-Pilot จะมี 5 ระดับนะครับได้แก่ H1 H3 H5 H7 และ H9 นะครับ โดยระดับ H7 นี้จะสามารถนำทางอัตโนมัติหรือ NOA บนทางหลวงได้ รวมถึงการนำทางถนนในเมือง และการนำทางแบบ door to door หรือที่เรียกว่าการนำทางแบบไม่ต้องพึ่งนะครับแผนที่ความละเอียดสูงนั่นเองครับและภายในห้องโดยสารนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากครับยังคงได้หน้าจอกลาง 15 นิ้วนะครับและจอหลังพวงมาลัย LCD 3.02 นิ้ว พร้อมกับพวงมาลัยแบบท้ายตัดเช่นเคยครับ และฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจก็ไม่ว่าจะเป็นประตูอัตโนมัติแบบ frameless มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ กระจก Privacy Glass แถวหลัง ที่พักขาไฟฟ้าสำหรับเบาะหลังนะครับ ขนาด 355 มิลลิเมตร ตู้เย็นนะครับที่สามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่-6 องศาเซลเซียสไปจนถึง 50 องศาเซลเซียส และมาพร้อมกับโต๊ะพับด้านหลังด้วยครับ โดยลูกค้าในจีนนะครับต้องมัดจำเป็นจำนวนเงิน 2,000 หยวน หรือประมาณ 10,400 บาทนะครับ และก็จะได้ส่วนลด 7,000 หยวน หรือประมาณ 36,300 บาทนะครับสำหรับการซื้อราคาจริง นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นของ Zeekr 7X นะครับ รถ SUV ไฟฟ้าเรือธงรุ่นใหม่ที่เขาได้อัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ต้องรอเรื่องของสเปคอื่นนะครับในงานเปิดตัววันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับ และล่าสุดก็ได้มีคนพบรถ Zeekr X โฉมปีใหม่ด้วยนะครับ หรือว่าโฉมปี 2026 ที่มีการปรับปรุงดีไซน์ และคาดว่าจะได้แบตเตอรี่ของ Zeekr เองนะครับอย่าง Energee ครับ โดยจากภาพหลุดนี้นะครับจะทำให้เห็นถึงรถ Zeekr X นะครับหรือว่ารถแฮชแบ็กไฟฟ้าที่ถือว่าเป็นการอัปเกรดใหม่นะครับและเตรียมเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 4 นี้เช่นกัน โดยคันนี้นะครับคาดว่าจะเพิ่มรุ่นย่อยที่ใช้แบตเตอรี่ของ Zeekr ที่พัฒนาเองอย่าง Energee นะครับและมาพร้อมกับการปรับปรุงมากมายนะครับสำหรับเรื่องของภายในด้วย โดยจากภาพหลุดนี้นะครับจะทำให้เห็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่ส่วนใหญ่ยังคงคล้ายกับรุ่นเดิมหรือว่ารุ่นปัจจุบันนะครับซึ่งคันในภาพจะเป็นสีเทาที่ตัดกับการเล่นสีดำรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลังคาและก็การได้ล้อลายใหม่ด้วยที่เป็นลายกีบนะครับเหมือนกับดอกไม้ทั้งหมด 5 ก้านนะครับส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายจุด อย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องของคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ ได้เพิ่มนะครับช่องพื้นที่การเก็บของให้เพิ่มมากขึ้น และก็มีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย และสำหรับ Zeekr X รุ่นใหม่นะครับเรื่องของแผงประตูและเบาะก็มีการเดินด้ายลายข้าวหลามตัดรูปแบบใหม่ด้วย ก็ต้องมารอดูนะครับว่ารุ่นย่อยอื่นๆ จะได้การตกแต่งหรูหรามาแบบนี้ด้วยหรือไม่ครับและนอกจากนี้นะครับก็มีการเพิ่มช่องแอร์ตรงกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และคาดว่ายังคงใช้ชุดจอเดิมนะครับทั้งหมด 3 ตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นจอหลังพวงมาลัย 8.8 นิ้ว จอกลาง 14.6 นิ้ว และจอ Head Up Display ขนาด 24.3 นิ้วครับ และคาดว่า Zeekr X นะครับจะมีตัวเลือกแบตเตอรี่ Energee ใหม่ในโฉมปี 2026 ที่จะยืดในเรื่องของระยะการขับขี่ให้ขับขี่ได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องมารอดูการเปิดตัวของทั้ง 2 คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zeekr 7X รวมถึง Zeekr X ด้วยที่บอกว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 4 ปีนี้ครับ BYD เตรียมบุกตลาดญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า BYD จะส่ง K-Car ที่เป็นเวอร์ชันไฟฟ้า 100%และจะเปิดตัวนะครับในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ช่วงปลายเดือนนี้ครับ BYD ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ K-Car ไฟฟ้าล้วนคันแรกในเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะครับโดยมีการกำหนดการเปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะมาถึงในช่วงสิ้นเดือนนี้ และจากภาพทีเซอร์นะครับจะเห็นได้ว่าด้านข้างของรถคันใหม่นี้มีดีไซน์ทรงกล่องหรือว่า boxy นะครับตามรูปแบบของ K-Car ที่ประเทศญี่ปุ่น และคาดว่ารุ่นนี้จะขายในตลาดญี่ปุ่นเป็นหลักเท่านั้นนะครับและยังไม่มีการยืนยันว่าจะนำไปเปิดตัวในตลาดต่างประเทศ รวมถึงในจีนด้วยหรือไม่ครับและถ้าเปรียบเทียบกับรถทรงกล่องอื่นๆ รถใหม่ของ BYD คันนี้จะดูเหมือนว่ามีพื้นที่นั่งที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคันนี้จะเป็นรถขุมพลังไฟฟ้า 100% ครับ และด้านหน้าของตัวรถจะมีความสั้นมากๆ เรื่องของ overhang ทั้งหน้าหลังนะครับทำให้ประโยชน์ในเรื่องของการขับขี่และความคล่องตัวค่อนข้างสูงครับ รวมถึงฐานล้อที่คาดว่าคันนี้จะให้มาค่อนข้างยาวนะครับทำให้พื้นที่ห้องโดยสารนั้นทำได้กว้างมากที่สุดเท่าที่ BYD จะทำได้ครับ และก่อนหน้านี้เองนะครับก็มีภาพที่ได้แอบถ่ายหรือภาพ spy shot นะครับทำให้เห็นว่าคันนี้ประตูหลังจะเป็นแบบเลื่อนนะครับทำให้การเข้าออกนั้นทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และการออกแบบก็ทำให้มั่นใจว่าตำแหน่งล้อหลังนะครับจะไม่ไปเบียดบังพื้นที่ของประตูหลัง และตัวรถคันนี้ถือว่ามีทัศนวิสัยที่ดีด้วยหน้าต่างชิ้นใหญ่เลยนะครับ และดีไซน์หลังคาแบบ floating roof ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถคันนี้นะครับจะได้ดีไซน์ไฟมาเป็นรูปแบบวงแหวนครับถ้าดูจากภาพ spy shot ครับและภายในของคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้าน Multi Function มาพร้อมกับระบบ Heat ด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยแดชบอร์ดติดตั้งนะครับและในพื้นที่ของเสา A นะครับจะมีกระจกรูปทรงสามเหลี่ยมมาให้ด้วยครับทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่นั้นดีมากยิ่งขึ้น และสำหรับเบาะหน้านะครับจะเป็นรูปแบบเชื่อมกันทั้งหมดครับส่วนด้านของขุมพลังนะครับคาดว่าคันนี้จะมาพร้อมกับเบลดแบตเตอรี่ขนาด 20 กิโลวัตต์อาวที่จะทำระยะวิ่งไกลสูงสุดที่ 180 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน WLTC ครับซึ่งคาดว่าจะเพียงพอต่อการใช้เมือง Daily Use ในเมืองของญี่ปุ่นนั่นเองครับสำหรับ MG นะครับที่ประเทศจีนได้แก้เกมด้วยการส่ง MG4 โฉมใหม่นะครับที่จะเป็นรุ่นแบตเตอรี่ของ CATL ครับโดยสำนักข่าว Sina Car News ได้ระบุว่านะครับรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง MG4 โฉมใหม่ล่าสุดสำหรับรุ่น 530 Smart Edition ได้เริ่มส่งมอบในประเทศจีนแล้วนะครับโดยคันนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่จาก CATL แทนที่จะใช้ของรุ่ยปูลานจุนนะครับที่วางแผนไว้ในตอนแรกครับโดยผู้จัดการทั่วไปของ MG ได้อธิบายว่าการปรับเปลี่ยนนี้นะครับเกิดขึ้นให้ทันต่อเป้าหมายการส่งมอบในเดือนตุลาคมนี้ท่ามกลางกระแสสถานการณ์การผลิตแบตเตอรี่ที่จำกัดนะครับโดยรุ่น 350 Smart Edition คันนี้ทั้งหมดจะใช้แบตเตอรี่ของ CATL เพียงรายเดียวเท่านั้นแทนที่จะใช้ซัพพลายเออร์หลายค่ายนะครับผสมกันนั่นเองและสำหรับรุ่นนี้นะครับถูกวางตำแหน่งทางการตลาดให้เป็นกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาต่ำกว่า 100,000 หยวนหรือถ้าบ้านเรานะครับประมาณ 510,000 บาทโดยรุ่นนี้จะวิ่งไกลตามตัวเลขเลยครับ 530 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน CATL และจะมาพร้อมกับฟีเจอร์นะครับการขับขี่ขั้นสูงด้วยรองรับการขับขี่บนทางหลวงแบบ NOA ที่ทาง MG ได้ชูและเน้นย้ำว่าฟีเจอร์เหล่านี้คือหัวใจที่จะทำให้รุ่นใหม่ๆนะครับสามารถนำเข้าไปแข่งขันได้พร้อมกับราคาที่ดีเท่านี้ครับโดย MG4 รุ่นใหม่นะครับได้เปิดตัวในงานเฉิงตูออโต้โชว์ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่คันนี้นะครับจะได้แพลตฟอร์ม E3 ของ SAIC Motor นะครับจะมาพร้อมกับ 5 รุ่นย่อยที่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 65,800 หยวนไปจนถึง 99,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับจะเริ่มที่ 36,000 บาท ไปจนถึง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ MG4 โฉมใหม่ ที่จะได้การขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ 6 in 1 นะครับที่จะให้พละกำลัง 120 กิโลวัตต์ และทำความเร็ว top speed ได้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งจะมีตัวเลือกแบตเตอรี่ขนาด 42.8 กิโลวัตต์อาวและ 53.9 กิโลวัตต์อาวที่จะให้ระยะการขับขี่ 437 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และ 530 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับสำหรับรุ่น Unseen Edition นะครับจะได้แบตเตอรี่ Semi Solid State มาให้ได้ใช้งานด้วยครับ และเหตุผลที่ MG นะครับเร่งเปลี่ยนมาเป็นแบตเตอรี่ CATL ก็เรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับ CATL ก็ได้ผลตอบรับทางเชิงบวกนะครับของผู้ขับขี่และผู้ใช้งานสำหรับเรื่องไฟฟ้าที่ประเทศจีนมาค่อนข้างมากครับล่าสุด YASA ได้ทำสถิติโลกนะครับสำหรับมอเตอร์ Axial-Flux ของทางแบรนด์นะครับที่มีความจุพลังงานสูงที่สุดในโลก และล้มสถิติของแบรนด์ตัวเองภายในช่วง 3 เดือนเท่านั้นครับโดยครั้งนี้นะครับเป็นการพัฒนาในเรื่องของมอเตอร์ Axial-Flux ของทาง YASA นะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นมาที่มีขนาดเล็กเท่าจานเบรกเท่านั้นครับและเป็นทางเลือกใหม่แทนมอเตอร์รูปแบบ Radial Motor นั่นเองครับที่ล่าสุดทาง Mercedes-Benz เองก็ได้ซื้อตัว YASA ไปนะครับและครั้งนี้นะครับเป็นมอเตอร์ชนิด prototype นะครับที่จะมีความหนาแน่นเรื่องของพละกำลังนะครับสูงกว่าเดิมถึง 40% และน้ำหนักของ Axial-Flux จะอยู่เพียงแค่ 13.1 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะสามารถส่งพลังงานสูงสุดได้ถึง 550 กิโลวัตต์หรือประมาณ 738 แรงม้าเลยทีเดียวครับหรือถ้าคิดนะครับในเรื่องของความหนาแน่นของมอเตอร์จะอยู่ที่ 42 กิโลวัตต์ต่อกิโลกรัมที่ถือว่าเป็นสถิติโลกอย่างไม่เป็นทางการครับแต่ที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี้เป็นเพียงมอเตอร์ตัวเก่านะครับเพราะว่าล่าสุด YASA ได้ทดสอบรุ่นใหม่ที่ลดน้ำหนักเหลือเพียง 12.7 กิโลกรัมและสามารถนะครับให้พละกำลังได้แรงกว่าเดิมอีกครับถึง 750 กิโลวัตต์หรือประมาณ 1,000 แรงม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหรือ 59 กิโลวัตต์ต่อกิโลกรัมที่ถือว่าเพิ่มมาถึง 40% จากรุ่นก่อนหน้าครับและก็กลายเป็นสถิติโลกอย่างไม่เป็นทางการอีกครั้งสำหรับ YASA ครับอย่างที่เรารู้กันครับว่ามอเตอร์ Axial-Flux ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะแรงสูงนะครับ เพราะว่าแบรนด์อย่าง Koenigsegg เอง Regera ก็ใช้นะครับ Ferrari SF90 รวมถึง 296 GTB ด้วยเช่นกัน และแบรนด์อย่าง Mercedes-Benz ก็ได้นำไปใส่ใน Vision 111 และเตรียมนำไปพัฒนาสำหรับตระกูล AMG ในอนาคตด้วยครับ มาในฝั่งของ Tesla บ้างดีกว่าครับ ล่าสุดมีผู้ใช้งานจริงได้ทดสอบ FSD หรือว่า Full Self Driving ในเวอร์ชัน 14.1 โฉมใหม่นะครับที่บอกว่าเนียนและการใช้งานเรียกได้ว่าแทบจะคล้ายกับ Robotaxi เลยครับ โดยล่าสุด Tesla ได้ปล่อยอัปเดต Full Self Driving หรือว่า FSD เวอร์ชัน 14.1 ที่ถือว่าทำงานได้เนียนมากยิ่งขึ้น และแม่นยำที่สุดเท่าที่แบรนด์เคยมีมาแล้วครับ และได้เปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปร่วมทดลองใช้ เรามาดูรีวิวคร่าวๆสำหรับผู้ใช้งานคันนี้กันครับโดย FSD เวอร์ชันนี้นะครับจะมีการเพิ่มในเรื่องของ Arrival Options ทำให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถเลือกได้ว่า ระบบ Full Self Driving จะขับไปจอดที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถ ริมถนน พื้นที่ส่วนตัวหน้าบ้าน หรือว่าอาคาร รวมถึงริมขอบทางก็ทำได้ครับ มีการปรับปรุงการขับขี่เพื่อหลบและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ กิ่งไม้หรือกล่องนะครับเรียกได้ว่าวัตถุที่มีขนาดเตี้ยก็สามารถหลบได้แล้ว และมีการปรับปรุงในเรื่องของการรับมือสถานการณ์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวในจุดที่ไม่มีสัญญาณไฟ การเปลี่ยนเลน การถูกตัดหน้า และการขับตามรถโรงเรียนนั่นเองครับ และสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือโหมด Hurry สามารถขับขี่ได้สมจริงมากยิ่งขึ้นครับ โดยในเวอร์ชัน 14.1 โหมด Hurry จะเร่งความเร็วได้ทันใจมากขึ้นครับ และจะเป็นธรรมชาติเหมือนกับคนขับเอง และตัวรถนะครับจะสามารถขับเร็วกว่า limit เล็กน้อยได้ในพื้นที่ที่เหมาะสม และไม่จำเป็นจะต้องเหยียบคันเร่งช่วยแล้ว ที่ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ผู้ใช้ต่างก็ชอบกันครับ ส่วนในเรื่องของการขับมาจอดในลานจอดรถ หรือว่าการจอดอัตโนมัติก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ โดยของใหม่นี้ก็ขับได้อย่างมั่นใจ และเข้าจอดได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถอยจอดเข้าไปใน station อย่าง Supercharger ก็ทำได้แม่นยำ ที่ต่างว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและหลากหลายคนก็ได้เขียนรีวิวชื่นชม ตามที่อีลอน มัสก์เคยได้เคลมไว้ครับว่าจะสามารถนำเข้าและออกจากซองได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ นอกจากนี้เวอร์ชันใหม่ก็สามารถหาที่จอดในร้านค้าเองได้ครับซึ่งผู้ขับขี่รายหนึ่งได้ลองขับเข้าไปจอดในร้านอะไหล่แห่งหนึ่ง และร้านขายของที่คนเยอะๆนะครับ ตัวรถก็สามารถขับวนจนหาที่จอดและเข้าจอดเองได้อย่างน่าประทับใจครับ และในเรื่องของการตัดสินใจที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อตัวรถนะครับติดอยู่กลางสี่แยกไฟแดง แต่แม้ว่านะครับระบบต่างๆจะดีมากยิ่งขึ้นสำหรับเวอร์ชัน 14.1 ก็ยังคงมีจุดบอดอยู่ครับ ก็จะเจอปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการหลอนที่นึกว่ามีรถฉุกเฉิน โดยตัวรถนะครับจู่ๆก็เปิดไฟเลี้ยวอัตโนมัติและเบี่ยงเข้าข้างทาง เพื่อหลบรถฉุกเฉินทั้งที่ไม่มีรถอะไรตามมาด้านหลังเลยนั่นเองครับ และระบบนำทางก็ยังคงผิดครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางที่ผิด พยายามขับออกจากเส้นทางของ Supercharger หรือไม่สนใจเส้นทางนะครับ แม้ว่าระบบนำทางจะบอกให้ขับตรงไป แต่ตัวรถกลับเปิดไฟเลี้ยวและเลี้ยวขวาเองเฉยๆนั่นเองทำให้ผู้ขับขี่บางรายนะครับจำเป็นจะต้องเข้าควบคุมรถทันทีครับล่าสุด Tesla ได้เปิดตัวโหมด Mad Max นะครับสำหรับโหมดที่ทำความเร็วได้แรงที่สุดเท่าที่ Tesla เคยให้มาสำหรับระบบ Full Self Driving ครับ โดย Tesla ได้เปิดตัวโหมดการขับขี่หรือว่า Speed Profile ใหม่สำหรับ Full Self Driving ที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับสำหรับซอฟต์แวร์เวอร์ชัน 14.1.2 ในช่วงวันพุธที่ผ่านมา โดยใช้โหมดที่ชื่อว่า Mad Max ซึ่งจะเข้ามาแทนที่โหมด Hurry ในฐานะระบบขับขี่ที่ดุดันและเร็วที่สุดของ FSD ครับ โดยหลายคนก็กล่าวว่านะครับนี่เป็นระบบที่ทุกคนรอคอยครับ เพราะว่า Hurry อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการขับขี่ของ Full Self Driving ครับ โดยรายละเอียดของโหมด Mad Max นี้นะครับจะมาพร้อมกับความเร็วที่สูงมากยิ่งขึ้น และเปลี่ยนเลนที่บ่อยกว่าโหมด Hurry ครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับ Tesla เลยครับที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ไวมากยิ่งขึ้น และสมจริงเหมือนกับคนขับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความดุดันในการขับขี่ รวมถึงพฤติกรรมการเปลี่ยนเลนที่จะทำได้คล่องตัวและรวดเร็วมากกว่า ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการขับขี่บนทางหลวงของสหรัฐครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าผู้ใช้งานจริงในโหมด Mad Max เขาจะรีวิวหรือว่าแชร์ประสบการณ์การขับขี่เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโหมดใหม่นี้ครับและข่าวสุดท้ายสำหรับ Tesla นะครับเขาได้ประกาศมาถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้งานฮาร์ดแวร์ 3 นะครับ เพราะว่า Full Self Driving เวอร์ชัน14 นะครับ ก็เตรียมเปิดตัว Lite มาให้ทดสอบการใช้งานด้วยครับ โดย Tesla เตรียมปล่อย FSD เวอร์ชัน14 Lite สำหรับรถที่ใช้ฮาร์ดแวร์ 3 นะครับ ที่จะกำหนดการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2026 หรือว่าปีหน้านะครับ โดยสรุปคร่าวๆมานะครับคาดว่าจะได้ในเรื่องของฟีเจอร์ ระบบการรับมือการขับขี่ในพื้นที่ก่อสร้างการเจอรถฉุกเฉิน ระบบการจอดอัตโนมัติเมื่อถึงที่หมาย เพิ่ม Speed Profile ใหม่ และคาดว่าอาจจะได้ Mad Max ด้วยครับ และก็ UI ใหม่ที่ปรับดีไซน์และลบไอคอน Autopilot ไปครับ ข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ 3 ก็ยังคงมีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมวลผล และหน่วยความจำที่ถือว่าต่ำกว่าฮาร์ดแวร์ 4 ค่อนข้างมากครับ และก็คาดว่าจะไม่ได้ฟีเจอร์ทั้งหมดของเวอร์ชัน14 และอาจจะใช้ชื่อว่าเวอร์ชัน 12.7 แทนครับ และนี่คือคลิปสรุปข่าววงการรถไฟฟ้าที่น่าสนใจที่ผมนนท์มดได้นำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ